จังหวัดแพร่ค่ะได้มีการนำหน่วยพอ.สว.ลงพื้นที่ให้บริการด้านการแพทย์เชิงรุกร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ของอำเภอลองค่ะ ที่เทศบาลตำบลเวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพอ.สว.ให้บริการตรวจรักษาโรคทั้งแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันและการรักษาด้านทันตกรรมร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนโดยนำงานบริการจากทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจในลักษณะของศูนย์บริการร่วมแบบเบ็ดเสร็จมาให้บริการและสงเคราะห์แก่ประชาชนที่ยากจนชราภาพพิการและผู้ด้อยโอกาสค่ะ
นอกจากนั้นนะครับภายในงานยังมีการแจกพันธุ์กล้าไม้ การจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัด การสาธิตการฝึกอาชีพ การแนะแนวอาชีพนะครับ การทำหมันสัตว์ และก็การให้บริการให้ความรู้ด้านกฎหมายต่างๆ รวมถึงการจัดนิทรรศการ การซ่อมแซมเครื่องมือการเกษตร การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตร พร้อมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้แก่การจัดทำเอกสารสิทธิที่ดิน การสร้างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โครงการสร้างถนนและก็คลองส่งน้ำ การขอใช้พื้นที่เพื่อกำจัดขยะของเทศบาล และก็การขอรับรถฉุกเฉินเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนด้วยครับ
นอกจากนี้ก็ยังได้มอบยาชุดพระราชทานแก่ผู้สูงอายุจำนวน 50 ชุด มอบถุงยางชีพจำนวน 20 ถุงนะคะ โดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นักเรียนอีก 10 ชุด ทุนการศึกษา 10 ทุน และมอบพันธุ์ปลากินพืชจำนวน 30,000 ตัว ให้แก่ประชาชนตำบลเวียงต้าและหมู่บ้านตำบลใกล้เคียงด้วยค่ะ
ครับ